สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ เอา เดี๋ยวพามาเบิ่งมือใหม่หัดขับครับ เจ้าคิวครับ บักคิว โอ้ จะแม่นมันสอนยากสอนเย็นครับ เบิ่งมันไถติล่ะครับ เบิ่งมันตลอด บอกนี่บ่มีจำนะครับ บอกนี่ ถ้าเฮาบอกนี่เป็นอย่างเดียว เป็นเบิดครับ คันบอกให้เฮ็ดนี่มันเฮ็ดไปคนละอย่างครับ บอกว่าหั่น บอกมันว่าหั่นมันลืมล่ะ ว่าไถเป็นจั่งใด โอ้ เบิ่งมันครับ เบิ่งหน้ามันโลดครับ ไถลัดหน้าลัดหลัง เบิ่งมันไถครับนี่ มันสิไถซิดเข้าไปสู่รถก็บ่ มันจ่งไว้หยังวะนี่ โอ้ เสียงต้องมาก่อน <coughs> ซ้ำสิขี่เข้ารถเข้าฮอดในบ้านได้นี่ มันไปหารถ จอดเหยียบคันเร่งซะก่อนนะครับ มันจั่งสิเข้าบ้านนะ ท่อบ่ดังกะอย่านะ เหยียบเล่นซะก่อน บ่เคยเห็นผู้ใด <laughs> สอนยากปานนี้จักเทื่อครับ มีหมอนี่แหละสอนยากแฮง บอกจั่งหนึ่ง ไถไปจั่งหนึ่ง อู้ ตาย ปวดหัวเลย เบิ่งหน้ามันโลดครับ <laughs> หางนี่บ่มีจับนะ ถิ่มลงไปเลยนะครับ โอ้ จะแม่นมันสอนยากหลาย บอก มันเป็นอยู่ มันก็บอกมัน มันบอกนำ <laughs> เฮาบอกมันว่าหั่น มันเฮ็ดไปคนละอย่างนะครับ มันลื่น โยกหางไปนำ เฮาบอก เออ เออ มันบ่โยกจักเทื่อ ปล่อยลงอย่างเดียว รถดับมันยังเอาขึ้นครับ เบิ่งมันไถนี่เอา มันเฮ็ดเป็นจั่งใดของมันแนวนี่ โอ้ ตาย ผู้ใดสอน บอกมันแนวหนึ่งครับ มันเฮ็ดไปแนวหนึ่ง สอนยากแฮงหมอนี่ บอกนี่บ่มีจำนะ เอาคักๆ ไคแต่ว่ารถเจ้าของนะครับ พู้น เอา บอกไถซิดเข้า มันไถซิดออก <laughs> บอกไถซิดออก มันไถซิดเข้าครับ เบิ่งครับ ขับรถพวงมาลัยนี่สองมือนะ แต่ว่าคันเฮ็ดแท้ๆ ก็เป็นอยู่ดอก มันบ่จำครับ เป็นคนบ่ค่อยจำปานใด ความจำสั้น <laughs> เบิ่งเด้อเลยพี่น้อง รถมีใบมีด มันเอาไปตำโพน เบิ่งอันกันชนมัน มันหมุ่นเลย มีใบมีดแต่เอากันอัน คิดเบิ่งโลดครับ ไปตำ ไปชนโพนว่าซั่น โพนนั่น ดินโพนนี่ครับ <laughs> ดินโพน รถมีใบมีด แต่ว่าหลบมากันชนหมุ่น ไอ้ฝากระโปรงหมุ่น เอาหมุนเข้าไป ไถไฮ่เจ้าของครับ รถบ่ไปรับจ้าง เฮ็ดแต่ของเจ้าของอย่างเดียว ขับรถไถสองมือนะ หางนี่บ่มีจับจักเทื่อ ได้กุญแจนี่ไปอย่างเดียว รถบ่มี เบิ่งน้ำมัน <laughs> มึน <laughs> มึนหลาย บอกนี่บ่มีจำครับ บอกเซาว่าหั่นว่าไถไปจั่งซี้ มันไปละทางนี้ ไปแนวหนึ่งเลย โอ้ย เรียนรู้ก็เป็นตาดนครับ มันสอนยากอีหลีหมอนี่ เด็กน้อยมาหัดขับรถนำผมนี่ก็หลายคน แต่ว่าก็ตามมามีผู้เป็นเร็วก็มีครับ ผู้เป็นช้าก็มี ส่วนใหญ่สิบ่ค่อยจำนะครับ แล้วก็จั่งหมอนี่บ่จำเลย บอกเซาว่าหั่นว่าไถแบบนี้ ล้อหน้าเหยียบจั่งใด เหยียบคลองเป็นจั่งใดนี่ครับ บอกเซาว่าหั่นมันก็ไปอีกแนวหนึ่งครับ เอาคักๆ โลด แม่นหยังอีก
ปิดช่องซะก่อนแหน่
ปิดช่องหยังอีก เว้ามาโลด ถ่ายคลิปอยู่บอกว่าปิดช่อง ปิดช่องจั่งใด มันบ่จักหม่องสิไถนะครับนี่ บอก <laughs> แต่ว่าบ่ค่อยจำครับ เป็นเด็กน้อย มันติดโทรศัพท์หลายบ่ มันก็บ่เล่นปานใดเด้อล่ะครับ บ่ค่อยเล่นโทรศัพท์ปานใดหมอนี่ แต่ว่าบ่จำ คือว่าเนาะ ผู้จำก็จำเร็วครับ ผู้บ่จำก็บ่จำอีหลี สมาธิสั้น รถคันนี้ก็รถตั้งแต่ผมขับรับจ้างทีแรกครับ รถคันนี้ ตั้งแต่บ่ทันมีรถไถครับ รถคันนี้ ขับรับจ้างก็แต่คันนี้แหละครับ แต่ว่าผมขับบ่มุ่นปานนี้ รถใหม่เอี่ยม นั่น โอ้ย ตาย เบิ่งมันเหยียบคันเร่งครับ ติดเล่นหลายหมอนี่ เบิ่งหน้ามันโลด โอ้ ยอม ก่อนสิเข้าบ้านนี่ ก่อนสิเมือฮอดในบ้านนี่ ไปจอดเหยียบคันเร่งอยู่หัวบ้านซะก่อน จั่งเข้าในบ้าน ซุมื้อว่ามันได้ยินเสียงซุมื้อครับ บอกนี่บ่มีจำ สอนยากแฮงครับ เป็นแต่เป็นยากนะหมอนี่ ไถได้อยู่แต่ว่าหั้นบ่จำนะครับ บอกแนวหนึ่งเฮ็ดไปจั่งหนึ่ง น่ะ มันเซาแล้วเห็นบ่ จั่งซี้มันก็จ่งไว้นี่
ปิดคลิป ปิดคลิป
ปิดหยัง
ปิดคลิป
เป็นหยัง
มันหันมาแนมข่อยบ่ แนมในเด้อทางข่อยบ่
เอา กระแทกเข้าไป เอาโลด รถเจ้าของดอก คันแม่นให้ไปไถนาลมแน่ บ่เทินจั่งสิมาดึงให้ครับ เฮ็ดเล่นหลาย <laughs> อายุกะ อายุประมาณ อยู่ ม.ใด ม.1 ม.1 จักปี 13 แม่นบ่ 13 ปีเนาะ ม.1 เอ้ย แม่น แม่น เอาเบิ่งเด้อครับ มันสิมา มันสิไถคือคน มันสิไถคือหมู่ไถบ่ บางเทื่อนี่ไถไปแนวจั่งซี้ปุ๊บ มันมาไถแหวกออกคือเก่า ไถแหวก <laughs> ซิดออกมานะครับ เห็นเป็นร่อง มันก็ไถครับ หมอนี่ แล้วแต่สิเฮ็ดไป ไถบ่คือบ้านคือเมืองหมู่ครับ บ่จำ บอกซะว่าหั่นว่าไถไปจั่งซี้เด้อ ปุ๊บ ไถแหวกมาเลย ยัง แล้วแต่ ดุดถมโลด แต่อย่ารถลงฮ่องก็พอ ทางหน้ามันเป็นห้วยนะครับ เอาเบิ่งมันสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละครับ บ่มีสาระดอก พามาเบิ่ง นี่แหละครับ เอ้า ตาย เบิ่งมันดุดถมคลองครับ มันดุดถมคลองแล้วมันสิขุดคลองไง <laughs> โอ้ย ไปหาไถ ไปหาไถ เอาเบิ่งครับ มันสิเฮ็ดรถคาให้เบิ่ง มันสิตกฮ่องนะ เออ ไถโลด เออ ให้เจ้าของดอก เอาโลด สิไถแหวกออก
ไถมาเบิ่งดอก
เออ เอาโลด แล้วแต่ ตามสบาย สอนยากสอนเย็นดีๆ โอ้ย ผมยอมเลย บอกซะว่าหั่น ไถไปอีกแนวหนึ่งล่ะ <laughs> เอาครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ